สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์ข่าวนะครับถึงเรื่องของประเด็นทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับความตึงเครียดนะครับในทางภูมิรัฐศาสตร์โลกในขณะนี้มี2จุดนะในยูเครนนะครับกับในตะวันออกกลางตอนนี้เหมือนตะวันออกกลางจะร้อนแรงขึ้นมากว่าในยูเครนนะครับเมื่อเกิดการเผชิญหน้าโดยตรงนะครับระหว่างทางด้านอิสราเอลกับอิหร่านนะครับ รัสเซียเครื่องเริ่มร้อนแล้วหรือยังในตะวันออกกลางนะครับหนุนอิหร่านรับมืออิสราเอลอย่างไร ใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่ 6 เดือนที่แล้วนะครับนับตั้งแต่การเกิดการโจมตีของฮามาสต่ออิสราเอลจนกลายมาเป็นสงครามลุกลามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสปาเลสไตน์นะครับที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากมายและเริ่มส่งสัญญาณลุกลามขยายตัวบรรปลายมาจนถึงความขัดแย้งตรงนะครับระหว่างอิสราเอลกับทางอิหร่าน ตั้งแต่เริ่มต้นสงครามนั้นนะครับนะผมได้เคยบอกว่านะรัสเซียเนี่ยยังจะไม่เข้ามายุ่งในตะวันออกกลางนะโดยการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์และบรรดาทหารเข้ามาสู่ตะวันออกกลางนะครับแต่จะใช้บรรดามาตรการนะทางการทูตนะทางการเมืองต่างๆในสหประชาชาตินะครับในสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเท่านั้นจนกว่านะครับเวลาจะผ่านไปราวๆนะครับหลายเดือนหรือจะนับเป็นปีนะครับตามที่เคยปรากฏนะครับในสถานการณ์ในซีเรียที่รัสเซียได้เข้ามาแทรกแซงทางการทหารโดยส่งทหารและบรรดาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยเข้ามานะครับช่วยเหลือปราบไอซิสจนสำเร็จ ขณะนี้นะครับรัสเซียเริ่มอุ่นเครื่องนะจนเริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นในตะวันออกกลางแล้วหรือยังนะครับก็ต้องบอกว่า เมื่อมองจากสัญญาณต่างๆที่รัสเซียได้ส่งออกมานะครับได้ออกมากล่าวในพูดในวาระต่างๆเนี่ย เราบอกนับจากนี้ไปหากอิสราเอลเลือกโจมตีเอาคืนอิหร่านในแผ่นดินของอิหร่านเองเนี่ยนะครับ ค่อนข้างแน่ชัดนะครับว่ารัสเซียอาจจะไม่อยู่เฉยแล้วครับ นะโดยอาจจะมีการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์นะที่สมน้ำสมเนื้อให้กับทางอิหร่านมากขึ้นที่มีความทันสมัยนะครับอย่างเช่นเครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆนะครับนะอย่างพวกบรรดาซูนะตระกูลซูทั้งหลายนะซู24ซู25นะซู27 35ระบบป้องกันภัยอากาศนะครับพวก S-400 อย่างนี้เป็นต้น นะเพื่อป้องกันตนเองนะครับในฐานะพันธมิตรทางการอาหารที่เหนียวแน่นมั่นคงกับทางอิหร่าน หากอิหร่านถูกโจมตีนะครับตามพันธสัญญาของกลุ่ม SCO นะครับเซี่ยงไฮ้ Cooperation Organization เนี่ย ซึ่งนั่นหมายรวมถึงจีนด้วยนะครับ นะหรือไม่นะที่จะเข้ามาช่วยเหลืออิหร่านในการป้องกันตนเอง ซึ่งไม่ใช่การรุกรานนะครับตามหลักการของจีนเพราะว่าทางรัสเซียกับจีนเองบอกว่านี่เป็นการป้องกันตนเองของอิหร่านเพราะฉะนั้นจีนกับรัสเซียอาจจะมีสิทธิ์นะครับเข้ามาร่วมเกี่ยวข้องด้วยในฐานะภาคีพันธมิตรนะครับใน SCO หรือไม่เพื่อหนุนอิหร่านรับมือความก้าวร้าวของอิสราเอลในภูมิภาคนี้นะครับต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับผมเชื่อว่านี่คือการส่งสัญญาณจากทางรัสเซียและจีนเข้ามาในภูมิภาคนี้หรือไม่นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ